อ่ะพี่ทนครับ นะครับดูดูการนั่งนะพี่พี่ทนเป็นคนที่ เขาเรียกว่า ซื่อๆนะฮะสุดท้าย <coughs> เห็นว่าพี่ทนฟันแล้วงวดนี้งวดที่ผ่านมาเป็นไงบ้าง
อืมจะอะไรหมดฟันมาไม่ได้อะไรแล้ว
อ๋อไม่ได้อะไรละ
ไม่ได้อะไรเลยไม่แต่ หายแหละไม่มีอะไรเลย มีเลขมีอะไร
อืม พี่ทนเห็นว่าฝัน เดี๋ยวพี่ทนขอสักสองอันเลยอ่ะ เห็นว่าพี่ทนฝันละฝันว่าไง วันพระบอก
ตอนนั้นฝันเห็นพระเทพว่ามันลงเขาทันลงที่โรงเรียนนะโรงเรียนบ้านจบกนะ
โอ้
นี่นี่หอเขาสามสี่ลำหรือสามลำแหละ เขาก็ลงมาเขาก็ ผมไปไหว้ พระเทพ ผมไหว้สามครั้งไหว้เขาก็ยื่นมือมาจับผมตรงนี้นี่จับมือนี่แหละ
อืม
ไหนฝันตรงนั้นแปลกๆว่าพระเทพมาจับมือ ไหว้แล้วเขามาจับมือผม
อืม
ว่า พระเทพ ฟันฟันฟัน ฟันมาสองสามวันแล้วนะ
อ๋อ ปกติเคยฝันไหมพี่ทนแบบนี้
ไม่เคยฟันเลย
ไม่เคยฝันครั้งแรกเลยที่ฝันเห็นพระเทพ
ครับ
เครื่องบินในกี่ลำพี่ทน
สี่ลำสามลำเลยคอปเตอร์เขานะ
อ๋อ เฮลิคอปเตอร์
ครับ
สี่ลำสี่ลำหรือสามลำพี่ทนเดี๋ยวเลขเคลื่อน สี่หรือสาม
สี่เลย
สี่เนาะ
ครับ
อ๋อสี่ลำฝันเห็น
จับมือนี่มือนี่
จับมือ
จับมืออย่างนี้
จับมือน่าจะเป็น
ไม่รู้ผมไม่รู้นะ
อายุพี่ทนเท่าไหร่ตอนนี้
มันหลายแล้วเจ็ดสิบเลย
เจ็ดสิบเท่าไหร่พี่ทน
เจ็ดสิบถ้วนแล้ว
เจ็ดสิบคน เจ็ดสิบเจ็ดศูนย์
สองพันห้าร้อยเก้าสิบสามสี่ร้อยเก้าสิบสาม
สองพันห้าร้อย
สี่สิบสามสี่สี่สาม
สี่สาม สี่สามสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม อ๋อเนี่ยความฝัน ฝันเห็นพระเทพ ถ้าตีความฝันพี่ทนถ้าถ้าซื้อซื้อตัวไหนนะแบบเนี้ย
ผมก็ไม่รู้
ไม่รู้
เราไม่รู้
ยังไม่คิดจะซื้อเลย
ครับ
บางทีอาจจะให้โชคลาภนะเพราะฝันถึง พระองค์ท่านเนี่ย
โอ้ยเน็ตผมหลุดไปไม่ได้แล้ว โอ้
มันเป็นอุบัติเหตุนี่นี่นี่
โอ้
ขาก็บอกมันฟันเลย
เออเห็นเห็นเห็นพี่ทนว่ามีใครว่าไอ เป็นให้เลขแล้วเป็นบัตรเหตุงี้บอกที่ไง
ครับ
เป็นยังไงพี่ทน
ไม่รู้
อืม
อันนี้เหมือนเชือกเชือกเลยเหรอ
แล้วมัน เชือกเชือกผมขี่มอเตอร์ไซค์นะ ขี่มอเตอร์ไซค์นี่มอเตอร์ไซค์ขี่ไปไปดูมัน
เอาทำไม
ที่ไปไม่เป็นไรกลับมามันจะเป็นนี่
อืม
มันหมุนแล้วก็
มันก็มัดเชือกตัวเนี่ย
มันมาเที่ยวแท้ทีนี้ก็รถผมก็ขับเบาๆเนาะ
อืม
ขับไปเนี่ยมันมันเวียนมากลับคืนนะมันมันไม่ไม่นี้แรงนะ ถ้าไปตรงๆไว้คาดนี่แหละนี่
โอ้
โอ้
นี่ขอไม้หน่อยครับ
อืม
โทษเด้อแป๊บนึงดึงอ่ะ
อืมครับ
ผมลงแล้วเพราะว่าเน็ตผมหลุด โอ้สัญญาณเน็ตไม่ดีขอปู่แล้วนะปู่ให้อยู่เด้
โอ้ไม่ให้บ่
ปูไม่ให้
ปู่ไม่ให้บ่
เน็ตหลุด
เอาตามคลิป
ต่ออีกเดี๋ยวคุยกับพี่ทนต่ออีก
มาคุยต่อเลย
ฝันเนาะพี่ทนเนาะอ๋อฝันเห็น พระเทพเนาะอ๋อ
โอเคเลขอะไรนี่มาจับนี่
มาจับมือ
ครับ
ที่เป็นเลขอะไรเนาะ
นี่นี่ก็ เลขนี่ห้าบ่จับ
อืม
จับเจ็ดบ่
จับก็เจ็ด โอ้ใช่มือ จับก็เจ็ด เครื่องบินก็สี่ลำเจ็ดสี่บ่ โอ้ตียากเนาะ
ลงที่โรงเรียนเลยนะโรงเรียนบ้านตะบก
อ๋อโรงเรียนมันจะบก
อันนี้เห็นฟันประเทศมันฟันดีเจ้า ฟันนั้นเรื่องสูงเนาะ ฟันดีเลย
แล้วหลวงปู่ไม่เคยฝันฝันถึงไหม
ไม่เคยฟันนะฟันครั้งเดียวเท่านั้นแหละ
ช่วง
ที่เอา ฟันเห็นที่บ้านยายเน็ตนะ หลวงปู่ให้ขี่ลังมาเท่านั้นแหละ
อ๋อ อืม
นะไม่เคยฟันเลย
นอกนั้นไม่เคยฝันถึงเลย
เราไม่เคยฟัน
แล้วร่างปู่ก็มาบ่อยไหมช่วงนี้
ไม่ได้มาเนาะมาแต่ตอนนั้นแหละเมื่อวานเขาจะมา
อ๋อ
เขาไม่ได้มาเจติวมาที่บ้านเขาก็เข้าตรงนู้นแหละเข้าที่บ้านเขาแหละเมื่อวาน
อ๋อ เจติวเคยมานี่บ่อยไหมพี่ติวเอ้ย
ไปมา
แม่ติวเนี่ย
เมื่อวานเขาว่าจะมานี่แหละเขาแวะไปที่รังที่บ้านรังสงเขาก็
อ๋อ
รังหลวงปู่ก็เข้าอยู่นั่นเขาก็ไม่ได้มานะเมื่อวาน
อ๋อ
นี่เขาเขากลับแล้วปรับวันนี้ไปโรงเรียน
แม่
เขาไปเรียน
กลับไปโรงเรียนแล้ว
ครับ
อ๋อร่างไปเรียนแล้ว แม่ติ๋วนี่เป็น ลูกหลานหลวงปู่สวงเลยบ่ครับที่
ครับ เพราะว่าลูกหลานเป็นหลวงปู่สวงนะเคยเคยมาประจำเนาะแต่ก่อน
อ๋อแม่ติ๋วนะ
เอาแม่ติ๋วผู้คันหนึ่งผู้คันนะ
อ๋อ
พอเดินตามตลอดแม่ติ๋วครับ
พี่ทนก็เห็นเนาะ
เห็นกซีนูอะไรเนาะก็เดินตาม
เดินตามตลอดเลย
ครับ
อืม เมื่อวานก็ไปบ้านแม่ติ๋วอยู่ไปดูว่ารอย
เห็นไหม
เขียนที่หลวงปู่เขียนไว้เนาะเยอะแยะเลย
เห็นแม่ติ๋วบ่เมื่อวาน
เห็นเดียวครับ <coughs> ไปถึงบ้านท่านเลยแม่ติ๋ว อ๋อก็เลยอยากจะถามพี่ทนว่าแม่ติ๋วก็เคยเป็นลูกหลานหลวงปู่สวงโดยตรง
ครับ
<coughs> เหมือนกัน อ๋อ
เราเห็นเขาเรียกแต่พ่อพ่อแล้วแม่ติ๋วเนาะ
แม่ติ๋วเรียกหลวงปู่ว่าพ่อ
พ่อพ่อพ่อตลอด
มาอยู่นี่ก็เคยเคยมาอยู่เหมือนกัน
ไม่อยู่
แม่ติ๋วก็เคยมาอยู่
มา
โอ้
มาตลอดเลยแม่ติ๋ว
มาตลอดตลอดเลยแม่แม่ติ๋ว
ครับ
แล้วก็กระสังสีนี่ได้จากใครอ่ะ
นี่ก็แม่ติวแหละก็
แม่ติวเหมือนกัน
บริจาคสามพันบาท
บริจาคสามพันบาท
แบบก็ซื้อพอดีแหละสามพันเนี่ย
อ๋อนี่ก็แม่ติวนะครับคุณผู้ชมนะ มาทำหลังคาให้อ๋อสาธุกับแม่ติ๋วด้วยนะครับใจบุญจริงๆนะ ครับ
ไม่ได้เข้าที่วัดบ่หมู่มา
ไม่ได้ไม่ได้เข้า มี ยังไม่ได้เข้าเลยวัดบานจะบกยังไม่ได้เข้า มีคนมาไหมพี่ทนโยนี้
อืมไม่มีมันนี่ไม่มีหรอกเมื่อวานมีอยู่
อ๋อแต่ช่วงนี้โควิดก็สามารถจะลำบากเนาะ
โควิดระบาดอันนู้นคนตอนสองวัน สองวันนั้นเฒ่าแก่เขามาจากไหนบอยาโสเขามามาขายดินนะ
ครับ
ขายดินมาบนหลวงปู่ ขายที่ดินให้ จะขายได้หรือไม่ได้ก็ไม่รู้
ครับ อ๋อเขาบนไว้
<laughs> มันว่าให้ขายที่ดินให้ขาดก็จะถวายหลวงปู่ล้านหนึ่งก็ว่านะ จริงหรือไม่จริงก็ไม่รู้
อาการนี้พี่ทนเป็น ขี่รถล้มให้เลขหรือยังไงทำไมเป็นอย่างเงี้ย
อืมมันพันเล็กมันพันมาออกแล้วเล็กมัน มันเป็นอุบัติเหตุเนาะ
อุบัติเหตุแต่ว่าแข็งมากเลยเนาะ
ครับ
เจ็บไหมพี่ทนเจ็บไหมเนี่ย
แต่ก่อนเจ็บแล้วนี่หายแล้วนะ
หายแล้ว อ๋อ
แต่ว่า ตอนนั้นก็นี่ตรงนี้เห็นบอกนี่
อืม
บวมตรงนี้ตรงนี้
ครับ
ทีนี้ ที่พันมาก็ปั๊บตรงนี้เองนี่
โอ้โห
ว่าไอ้ว่าพูดเรื่องเลขทำเลขทำเลขนั่นทำไมหลวงปู่ให้บอกเลขบอกอะไรบอก
อืม
ตอนนั้นนะตอน ผ่านมาหนึ่งหกนะผม นี่ก็เซียมซีในในมันมันออกแล้วนะ ออกวันนี้ก็เซียมซีวันนี้ก็ได้หนึ่งหกตอนนั้นนะก็ ตอน เช้าขึ้นเลขออกก็ไปเกี่ยว เกี่ยวยาให้วัวกับปั๊บเขียน บาดมืออีกว่าโอ้ หลวงพ่อไม่บอกเลขว่า
อืม
เป็นวัดเหตุ
สงสัยว่าท่านไม่ให้บอกเลขว่า
ครับ มันเป็นอุบัติเหตุทุกที่เลย
เวลาบอกเลข
ทุก ตอนนั้นเราเดือนผ่านมานี่ตรงนี้นี่รถล้ม
รถล้ม
มันเป็นตะนำขาเลย
เป็นตะนำขา ครับสัง สังเกตดูว่าวนั้นร่างเขาเขียนให้เนาะพี่ทนเต็มเลยเนาะ ครับก็พี่สุทนนะครับเป็นคนที่ เจ้าของกระท่อมสูงหลวงปู่สวงหรือกระท่อมป่ากระท่อมเปร่นะครับท่านก็อยู่ประจำกระท่อมเปร่
ทุ่มเปรยเนาะทุ่มเปรย
บ้านจบกตำบล <coughs> ตาวัง อำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็มาหาพี่สุทนประจำนะครับนะ อ่ะก็ขอบคุณพี่สุทนมากเด้อนะครับอ่ะให้พี่สุทนเฮงๆรวยๆนะครับมีอะไรจะฝาก เอฟ ซี ไหมพี่สุทนให้พรหน่อย
<coughs> ไม่มีอะไรจะฟังเนาะก็ให้ <laughs> เอ็ม ซี ขุมทรัพย์พญานาคให้เขา เอ็ม ซี ก็ให้โด่งดังเด้อหลวงปู่เขาให้เจริญเจริญเด้อหลวงปู่ช่วยลูกหลาน ความสุขความเจริญอยู่ดีมีสุข
สาธุสา
ไม่รู้จะ ทำยังไงผมก็ไม่รู้พูดด้วยนะ
ครับพี่สุทนนะครับเมื่อสักครู่นี้ได้คุยกับพี่สุทนแล้วนะครับสัมภาษณ์คุยกับท่าน นะครับตอนนี้ท่านก็เจ็บขาเนาะนะครับก็ ก็ดีขึ้นนะครับนะพี่สุทนนะครับท่านบอกว่าเมื่อกระท่านให้เลขก็อุบัติเหตุบ่อยนะครับให้เลขก็อุบัติเหตุบ่อยก็มันเป็นเรื่องความเชื่อเนาะ ก็นี่สระ สระนี่แต่ก่อนไม่มีน้ำเดี๋ยวนี้มีน้ำเต็มนะครับเพราะว่าน้ำของ น้ำของแผงโซลาร์เซลล์นะครับที่ ญาติธรรมใจบุญมาทำให้นะครับเพราะน้ำเต็มปุ๊บเนี่ยก็จะไหลลงสระด้วยนะครับ จะเต็มตลอดนะครับไม่ว่าจะหน้าร้อน หน้าแล้งนะครับก็จะมีสระแล้วก็ดอกบัวก็จะสวยอย่างนี้นะ เต็มสระเลยนะครับ ก็ ต้องขอบคุณคุณผู้ชมด้วยเด้อนะครับที่รับชมนะครับ ที่รับชมนะครับผ่านช่องขุมทรัพย์พญานาคนะครับก็ติดตามเลขให้นะครับ พี่ทนฝันเห็นพระเทพนะครับชมนะครับฝันเห็นพระเทพแล้วก็มี เครื่องบินนะครับบินมาลงที่โรงเรียนนะครับประมาณสี่ลำนะครับประมาณสี่ลำนะครับ อายุพี่สุทนก็เจ็ด เจ็ดสิบนะครับน่าจะเจ็ดสิบเนาะนะครับเจ็ดสิบก็ดูตามคลิปเอานะครับ ก็เป็นแนวทางเนาะฝันเห็นพระองค์ท่านนะครับก็ น่าจะได้เรื่องดีนะครับจะมีโชคมีลาภเนาะก็เป็นเรื่องของความฝันนะครับ นี่ครับกระท่อมสูง วันนี้ก็มาทีมงานมาจากบุรีรัมย์มาด้วยนะครับวันนี้ นะครับมีหลายช่องมานะครับ โอเคครับคุณผู้ชมนะครับขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมอย่างมากนะครับเฮงเฮงรวยๆสาธุสาธุเดี๋ยวติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวจะลงคลิปให้หลายๆคลิปหลายๆช็อต ติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม